ไอ้น้ำดอกไม้มันจะไม่อร่อย
มากำลังเด็ดมะม่วง
ได้ไหม ลูกใหญ่ไหม ไหน โอ้
ลูกใหญ่ป่ะ โอ้ลูกนี้ลูก
ระวังรถน้องแมว
โอ้เป็นไงจ้าวันนี้
มาไหว้อากงเอามาไหว้อากง
วันนี้วันที่เท่าไหร่จ้า
1 มกราคม 59น้องริวน้องริว ยังไม่ยอมถ่าย
ถ่ายไปแล้ว
แล้วแกกลับมาเขียนก็เลยบอกว่าอย่างนี้หมอจะต้องให้พวก ให้เจริญอาหารใช่ไหม
แม่
ห้ามมือกูห้ามเอามือห้ามไว้อย่างนี้แล้วก็เขียนเขียนเขียน พอเสร็จแล้วแม่รีบไล่กำลังบอกว่า
น้องแนนยิ้มหน่อยนะ
แล้วคนอื่นจะมาต่อ คนรออยู่
สวัสดีช่วงเป็นไงครับ
ฮะ
ก็คุณจะพูดด้วยกันในเรียนอยู่ พอเวลาจบมาก็เลยขอโลก
มา
กระบวนการคิด
ก็คือตอนแรกเราต้องรู้จักตัวเราก่อน ว่าเราถนัดอะไร แล้วเรา รู้จักตัวเราดีพอหรือยังเอาสิ่งที่เราเป็นจุดเด่น แล้วก็เอาสิ่งที่เราชอบ ผมก็เริ่ม ใช่ครับ
หาวิธีหา
คือ
เรียนหนังสือเลยนะ Find Your Strength เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะ
คืออย่างผมเนี่ยผมรู้ว่าผมเป็นคนเจรจาเก่ง
ครับ
ครับแล้วก็
แต่ว่ากระถางเอา
มันอาจจะเก่งเหมือนกัน